แสดงสนอง แด่ท่านผู้ที่เคยมีบุญคุณแก่เรา อันเป็นทานกุศลมีผลอันประเสริฐ มีอานิสงส์ล้ำเลิศยิ่งกว่าทานบริจาคใดในโลก ข้อนี้ต้องตามในประเพณีแห่งโบราณบัณฑิต การทำบุญ ที่ท่านทั้งหลายได้ทำในวันนี้ เป็นบุญจริยาประเพณี ที่ได้สืบเนื่องกันมาแต่โบราณกาล ก็คือการบำเพ็ญบุญ เพื่ออุทิศส่วนกุศล เกี่ยวเนื่องด้วยทานการให้การบริจาค ศีลการรักษากายวาจาใจของตนให้เรียบร้อย แล้วก็ภาวนา อบรมจิตใจ เป็นบุญเป็นกุศลทั้งสามประการนี้ แล้วก็อุทิศส่งไปให้แก่ดวงชีวี ของคุณโยมสุพรรณศรีสุมัง ให้ได้รับการอนุโมทนา เป็นการแสดงความรัก ความเคารพ ความนับถือ บูชาท่าน ผู้วายชน หากดวงวิญญาณของท่านได้รับทราบ ได้รับการอนุโมทนา ก็จะได้รับความสุขสมบัติ ในภพเบื้องหน้านั้นๆ นี้เป็นธรรมเนียมที่เราท่านทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติกันมาตั้งแต่โบราณกาล ตั้งแต่ เราท่านทั้งหลายได้รับเอาพระพุทธศาสนา มาเป็นศาสนาประจำชาติจนถึงปัจจุบันนี้ กุศลจิตคือการคิดที่เป็นกุศล กุศลกรรมคือการกระทำ ที่เป็นกุศลที่คณะท่านเจ้าภาพได้บำเพ็ญมาตั้งแต่ต้น จนกระทั่งถึงบัดนี้ เป็นไปตามในพระบาลีที่อาตมาภาพได้ยกขึ้นในเบื้องต้นแห่งการเทศนาหรือว่าการเทศว่า อาทาสิเมอากาสิเมเป็นอาทิ ซึ่งแปลเป็นภาษาใจ ภาษาไทยเราได้ใจความว่า เมื่อบุคคลมาละหวนระลึกนึกถึงอุปการะคุณที่ท่าน ผู้มีพระคุณมีอุปการะแก่ตนแก่ตนในหนหลังแล้ว จึงบำเพ็ญบุญเพิ่มให้ทึก <coughs> ซึ่งทักษิณานุปทานกิจดังนี้ โดยพระบาลีนี้ชี้ชัดว่าเมื่อญาติสนิทมิตรสหายศิษยานุศิษย์บุตรธิดาระลึกนึกถึงอุปการะของท่านผู้เป็นญาติมิตรระลึกนึกถึงคุณของบิดามารดาระลึกนึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ แล้วบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานทำบุญทำกุศลอุทิศไปให้แก่ดวงวิญญาณของท่านผู้ที่ได้ล่วงลับ ท่านสาธุชนทั้งหลายโดยปกตินั้น การบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานนี้ ตามหลักติโลกุตสูตรนั้น องค์สมเด็จพระชินสีห์สัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสบุคคล ห้าประเภท ไว้ด้วยกันนั่นก็คืออาทาสิเม ผู้นี้ได้ให้สิ่งนี้แก่เรา อากาสิเม ผู้นี้ได้ทำสิ่งนี้แก่เรา ญาติผู้นี้เป็นญาติของเรา มิตตา ผู้นี้เป็นมิตรสหายของเรา สาขาผู้นี้เป็นเพื่อนของเรา บุคคลห้าประเภทนี้ จึงจะบำเพ็ญบุญกุศลให้แก่กันและกัน โดยปกติก็ได้ว่าท่านเหล่านี้เป็นบุพการี เป็นบุพการินี เป็นอุปชาอาจารย์ เป็นญาติสนิท เป็นมิตรสหาย นี่เป็นหลักอย่างนี้ เมื่อกล่าวถึงคำว่าญาติในที่นี้ ท่านทั้งหลาย อาจจะทราบ บางท่านก็อาจจะไม่ทราบว่าการนับหรือว่าการแบ่งญาติของเราในสายโลหิตนั้น ท่านแบ่งอย่างไร คือท่านแบ่งอย่างนี้ ท่านบอกว่าแบ่งออกเป็นสองสาย ญาติในสายโลหิต คือบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ทวดเป็นญาติข้างบน บุตรธิดา หลานเหลน เป็นญาติข้างล่าง ที่เรียกกันว่าญาติเจ็ดชั่วโคตร คือระดับของคนแบ่งเป็นเจ็ดระดับ แม้ในทางกฎหมายบ้านเมือง ก็ยังมีคำว่าญาตินี้ไปใช้ญาติข้างบน คือบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ทวด ญาติข้างล่าง คือบุตรธิดา หลานเหลน ข้างบนสาม ข้างล่างสาม ตัวเราอีกหนึ่ง ชื่อว่าเป็นญาติกัน รวมเป็นญาติเจ็ดชั่วโคตร นอกจากนี้ ไม่ใช่แม้แต่พี่ชายก็ตาม น้องชายก็ตาม ไม่ถือว่าเป็นญาติ ไม่เป็นญาติโดยสายโลหิต เป็นญาติที่รู้จักกัน แต่ญาติที่รู้จักกัน ท่านไม่ได้กำหนด เพียงแต่รู้ว่าคนนี้เคยอุปการะ คนนี้เคยร่วมช่วยเหลือเรา ก็เป็นญาติของเรา หรือว่าคนนี้อยู่บ้านใกล้เรือนเคียง เรารู้จักเขา เขาก็รู้จักเรา ก็เป็นญาติกัน ถึงคนนั้นจะอยู่ห่างกันหลายอำเภอหลายจังหวัด แต่เราเคยรู้จักกัน และเคยคบค้าสมาคมกัน ก็เป็นญาติกัน เพราะฉะนั้นการที่ท่านเจ้าภาพได้ตั้งใจบำเพ็ญบุญกุศลในวันนี้ ประการแรกทีเดียว เป็นการประกาศเกียรติคุณของท่านผู้ที่ได้ล่วงลับดับขันไปแล้ว คือโยมสุพรรณศรีสุมัง เพิ่มพูนเกียรติคุณของท่าน ให้เกียรติแก่ท่าน ประการที่สองก็เพื่ออุทิศอานิสงส์ผลดีที่ได้บำเพ็ญในวันนี้ไปให้แก่ ท่านที่ได้ล่วงลับดับขันไปแล้วให้ท่านนั้นได้รับการอนุโมทนา ประการที่สามเป็นการสงเคราะห์พระภิกษุสงฆ์ เริ่มต้นตั้งแต่อาตมาภาพสวดพระพุทธมนต์ ในตอนเย็นวานนี้ ตอนท้าย ก็เป็นให้เป็นการให้กำลังแก่พระสงฆ์ในการสืบทอดอายุของพระพุทธศาสนา การมาทำบุญทำกุศล เป็นชื่อของความสุข การที่เราได้ให้ทานบริจาควัตถุปัจจัยธรรมก็ดี การรักษาศีลรักษากาย วาจาให้เรียบร้อยก็ดี การตั้งใจฟังพระเทศน์นั้นก็เป็นบุญทั้งนั้น และเราก็สามารถอุทิศส่วนกุศลผลบุญไปให้แก่ผู้วายชน ได้รับการอนุโมทนา ผู้วายชนก็ได้บุญ เราเองก็ได้ผลบุญ ที่ว่าได้บุญนั้นได้อย่างไร พระพุทธโฆษาจารย์ท่านเล่าไว้ในประกรณ์วิเศษที่ว่าวิสุทธิมรรคว่า ค้างคาวหนูฟังพระสงฆ์สวดอภิธรรมกถา จนเคลิ้ม หลับตกลงมาศีรษะกระแทกพื้นตาย แต่เพราะความเลื่อมใสและก็ผูกพันในเสียงของพระสงฆ์นั้น จิตก็เป็นกุศลเพียงเท่านี้ นั่นแหละทำให้ ค้างคาวตัวนั้นได้ไปบังเกิดในสวรรค์ เด็กเลี้ยงโค ยืนฟังพระพุทธเจ้าแสดงพระธรรมเทศนาอยู่ที่ขอบสระแห่งหนึ่ง ในขณะนั้นก็มีกบตัวหนึ่งอยู่ที่ใกล้ๆ ได้ยินสุรเสียงของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นเสียงเหมือนดังเสียงพรหมที่ว่าเสียงเหมือนพรหมนั้น ท่านอธิบายไว้ว่า ตรัสด้วยพระสุรเสียงอันไพเราะเท่านี้แหละ แต่คนอยู่ใกล้ก็ได้ยินพอดีเพียงเท่านี้ แม้จะอยู่ไกลออกไปตั้งโยชน์สองโยชน์ก็ได้ยินเพียงเท่านี้ เสียงของพระพุทธเจ้าของเรานั้นเป็นอย่างนี้ โปรดเด็กที่ ยืนอยู่อย่างนั้น กบที่อยู่ในรูได้ยินพระสุรเสียงอย่างนั้น เพราะความไพเราะจับใจ ตกกบตัวนั้นก็เลื่อมใสในพระสุรเสียงขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในขณะนั้นเด็กที่ยืนอยู่ฟังเสียงของพระพุทธเจ้านั้น ก็หย่อนตะพด กดลงไปที่ศีรษะของกบ แต่ว่าเขาไม่รู้ว่ามีกบตัวหนึ่งอยู่ที่เท้าเขา เขาก็เพียงแต่ว่ากดไม้เท้าลงไปไปโดนกบพอดีทำให้กบตัวนั้นหายใจไม่ออกตายไปบังเกิดเป็นเทพบุตรชื่อว่ามันดูสกะเทพบุตรเพราะฟังพระสุรเสียงแล้วก็เลื่อมใส พระสัมมาสัมพุทธเจ้าค้างคาวหนูตายไปบังเกิดเป็นเทวดาก็เพราะฟังเสียงของพระสงฆ์สวดพระอภิธรรม ก็เพราะฟังพระสุรเสียงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโปรด พุทธมารดาก็เชื่อว่าจะมีอานิสงส์บุญราศีเป็นเหตุให้ตนอุทิศส่วนกุศลแก่ผู้ล่วงลับดับขันไปได้เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายการจะฟังอย่างอื่นไม่ยิ่งกว่าการฟังพระธรรมเพราะหลักของการบำเพ็ญบุญกุศลนั้น เราก็ต้องตั้งใจทำตั้งใจบำเพ็ญตั้งใจอุทิศเริ่มตั้งแต่บูชาพระรัตนตรัยตั้งใจระลึกนึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณและก็พระสังฆคุณซึ่งเป็นภาวนาอย่างอ่อนต่อจากนั้นก็ตั้งใจสมาทานศีลเว้นจากข้อห้ามทั้งห้าหรือว่าศีลห้าไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ล่วงประเพณีไม่กล่าวคำเท็จไม่ดื่มสุราเมรัยแม้จะรักษาไม่ได้นานแต่เราก็ต้องใจตั้งใจรักษาจริงๆเพียงชั่วระยะเวลาคืนหนึ่งวันหนึ่งก็ยังดี ยังเป็นอานิสงส์ ที่จะอุทิศให้แก่ผู้วายชนไปได้การตั้งใจรักษาศีลและก็การถวายทานซึ่งความจริงแล้วทานเป็นส่วนเบื้องต้น การถวายทานนั้นจะเป็นส่วนใดก็ตามเราก็ต้องตัดความกังวลตัดความห่วงตัดความพอใจตัดความตนีในส่วนนั้นๆแล้วบรรจงจัดถวาย ซึ่งมีโวหารว่าเคารพในทานตั้งใจประคองประเคนในเบื้องต้นโบราณนบัณฑิตที่ท่านทำกันท่านจะยกทานแต่ละอย่างแต่ละอย่างนั้นขึ้นจบ ยกขึ้นสูงพอสมควรทีเดียวถ้าของนั้นไม่หนักเช่นอย่างยกขันข้าวขึ้นจบเสมอหน้าผากนี่คือการเคารพในทาน ให้ด้วยความเคารพแต่ของใหญ่ๆคงจะยกกันไม่ได้แต่ก็คงให้ยกพ้นจากพื้น มีความเคารพในทานมีความเคารพ ในปฏิคาหก คือผู้ที่จะรับทานของเราแต่ที่สำคัญต้องเราต้องมีจิตประกอบด้วยเจตนาทั้งสามดวงคือก่อนที่จะให้เราก็พอใจ เมื่อกำลังให้ก็ดี เมื่อให้แล้วก็อิ่มอกอิ่มใจนี่เป็นความถึงพร้อมแห่งการบริจาคทานเพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายผู้บำเพ็ญกุศล การทำบุญ เพื่ออุทิศไปให้แก่คุณโยมสุพรรณศรีสุมัง ในวาระที่ครบหนึ่งปีในวันนี้ พึงตั้งใจบำเพ็ญพึงตั้งใจ <coughs> พึงจงใจบำเพ็ญบำเพ็ญด้วยความตั้งตนให้หนักแน่น จะได้เข้ากับหลักที่ว่าทักษิณานุปทานในเวลาบำเพ็ญแล้วก็ประมวลกุศลทั้งสามนั้นอุทิศแก่ดวงวิญญาณของโยมสุพรรณศรีสุมังที่เราจะบำเพ็ญอุทิศส่งไปให้ในโอกาสนี้ตั้งใจอุทิศให้แก่ดวงวิญญาณของผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเพื่อให้ท่านได้รับการอนุโมทนาเมื่อตั้งใจอย่างนี้แล้วหากว่าท่าน มีฐานะที่จะได้รับก็คงได้รับการอนุโมทนาและได้รับความสุขอย่างดีในโลกเบื้องหน้านั้นๆเมื่อประมวลกุศลที่ท่านเจ้าภาพพร้อมด้วยญาติสนิทมิตรสหายสาธุชนในสมาคมนี้ ได้บำเพ็ญ นั้นให้เป็นไปตามในพระบาลีที่องค์สมเด็จพระชินสีห์สัมมาสัมพุทธเจ้าได้ประทานไว้ในติโลกุตสูตรว่าอายัญจะโขทักขิณาทินนาสังคัมหิสุปฏิทิตา ทักษิณาที่ท่านทั้งหลายได้ให้ในโอกาสนี้ในพระสงฆ์นี้ทีฆรตังหิตายัสสะฐานะโสอุปกัปปติ ย่อมจะสำเร็จแก่ดวงชีวีของผู้ที่เราปรารถนาจะให้นั้นโดยฐานะสิ้นกาลนานโสยาติธรรมโมจะอายังนิทัสสิโต ญาติทางความเป็นผู้รู้จักมักคุ้นเคยเคารพนับถือบูชาอันท่านทั้งหลายได้ประกาศแล้วในสมาคมนี้เปตานังปูชาจกตาอุลาลาการบูชาพระคุณของท่านผู้ที่ได้ล่วงลับดับขันไปแล้วด้วยดอกไม้ธูปเทียนเป็นอามิสบูชา และด้วยการปฏิบัติตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเรียกว่าการปฏิบัติบูชาเป็นอันท่านทั้งหลายได้กระทำแล้วพลัญจะภิกขูนมนุปทินนัง กำลังของพระภิกษุผู้ที่สืบทอดอายุของพระพุทธศาสนา ด้วยการ ปฏิบัติศาสนกิจเป็นอันว่าท่านทั้งหลายได้เพิ่มให้แล้วตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกังบุญมีประมาณไม่น้อยนับประมาณไม่ได้เพราะอาศัยเจตนาเป็นหลักท่านจะได้ประสบ พบทั้งในปัจจุบันนี้และก็ในภาคหน้าโดยในที่อาตมาภาพได้วิสัชนามา ในอวสานเป็นที่สิ้นสุดแห่งกระแสพระธรรมเทศนานี้ขอท่านคณะเจ้าภาพจงประสบกุศลราศีทักษิณานุปทานเกี่ยวเนื่องด้วยทานศีลภาวนาอุทิศ แด่ คุณโยมสุพรรณศรีสุมังผู้ที่ได้ล่วงลับไปแล้วให้ได้รับการอนุโมทนาท่านผู้ที่ได้ล่วงลับไปแล้วได้ทราบข่าวสารการทำบุญอุทิศก็จะมีจิตอนุโมทนาและคงจะประสิทธิ์ประสาทพรย่อมไม่เสียทีที่เราเคารพนับถือรักใคร่เขาทั้งหลายเหล่านั้นยังระลึกนึกถึงเราผู้ที่อุทิศส่วนกุศลขอท่านทั้งหลายจงมีความสุขสถาพรในทุกที่ทุกสถานท่านคงจะอนุโมทนาสาธุการด้วยประการฉนี้อิมินากตปุญเยนะด้วยเดชานุภาพแห่งกุศลทักษิณานุ